คนเรานะคะ ตอนนี้ก็เครียดกันทุกอย่างแล้วค่ะเพราะว่าน้ำมันมันแพง
เออครับ เออ
วันนี้ก็มีม็อบมาค่ะ ไปที่กระทรวงพลังงานเลย
เออครับ
ไปเรียกร้องหลายอย่างทั้งม็อบรถบรรทุกแล้วก็ม็อบรถแท็กซี่นะคะ
อืม ครับ
ก็เพราะว่าน้ำมันขนาดนี้แล้วอยู่กันไม่ได้ค่ะนายกสมาพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทยค่ะ
เออครับ
ท่านก็บอกว่าที่มาวันนี้เพื่อจัดกิจกรรม Truck Power มาแล้วสองครั้งนะ
อา ครับ
ก็มาตั้งแต่เดือนตุลาและเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เออครับ
อยากจะเรียกร้องหน่อยว่าทำไมของมันแพงอย่างนี้ ไอหมูแพงอะไรก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่น้ำมันแพงนี่มันกระทบโดยตรงเลยนะคะ
อืม
เรียกร้องและขอเสนอด้วยว่า หนึ่ง ยกเลิกไปเลยภาษีสรรพสามิตนะคะ
เออครับ
หรือว่าลงไปเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทได้ไหม เพราะว่าน้ำมันมันจะได้ลดลงไปบ้างนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ และสองให้เอาไบโอดีเซลมาผสมกับน้ำมันดีเซลปีหนึ่งเลย
อืม
มันจะได้ถูกลงค่ะ
เออ
และที่อ้างว่าจะต้องไปอ้างอิงราคาโรงกลั่นสิงคโปร์อะไร ยกเลิกให้หมดค่ะ เอาราคาของเรานี่แหละ
อา
ที่พออยู่ได้พอที่จะไหว ไม่อย่างนั้นมันจะแพงไปหมดค่ะ เพราะต้นทุนขนส่งมันแพง
อืม ครับ
ทุกอย่างมันจะแพงขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะไม่คุ้มกันค่ะ ส่วนพี่ๆแท็กซี่ก็บอกว่า โอ้โห ตอนนี้ก็ลำบากค่ะ อย่างอื่นแพงก็ยังจะซื้อจะหากันได้
เออ
เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกแต่แท็กซี่พอแพงปุ๊บก็ต้องรับต้นทุนเต็มๆค่ะเพราะว่ามิเตอร์มันเท่าเดิมนะคะ
อื ม
สาเหตุที่แพงก็อาจจะมาจากแก๊สทั้ง เอ็น จี วี ทั้ง แอล พี จี เพราะฉะนั้นลดราคาลงมาเลยค่ะเอ็น
เออ
จี วี เนี่ยนะคะ ลดลงมาอยู่ที่กิโลละ สิบ บาทไม่ให้เกินค่ะ ส่วน แอล พี จี ไม่เกิน เก้า บาทขอแบบนี้ และยังขออีกว่าเปลี่ยนได้ไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อืมครับ
ถ้าเปลี่ยนอยากให้เปลี่ยนทันทีเลยนะคะ ทางด้านนายกสมาพันธ์กรมการขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยก็บอกว่าเปลี่ยนทันทีรัฐบาลล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ และให้เวลา เจ็ด วัน เจ็ด วันเท่านั้น แก้ไขให้จบไม่อย่างนั้นจะเจอม็อบใหญ่บนท้องถนนต่อไปค่ะเป็นการชุมนุมของคน้ที่เขาใช้รถใช้ถนนและมีผลกระทบจากน้ำมันนี่แหละค่ะ
โอ ครับ อื
เป็นกันหมดค่ะทั้งกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้าง
ม ครับ เออ
ทั้งกลุ่มรถเล็กรถใหญ่นะคะ ตอนนี้อยากจะให้มาดูแลกันค่ะก็เป็นเรื่องที่เดือดร้อนนี่
เออครับอา
ตอนนี้เขาค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นเวทีถาวรแล้วนะคะ
อืม เออครับ
ม็อบของเขาเนี่ยชื่อว่า
เออ
Truck Power Final Season เดี๋ยวมากันใหม่ค่ะ
อา ครับ ประเด็นก็คือว่าเขาจะอยู่ต่อนะครับ แต่ตอนนี้ตำรวจกำลังเจรจาอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับในกรุงเทพมหานครหลีกเลี่ยงเลยนะครับพื้นที่ใกล้เคียงกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
อยู่แถวๆเลยวิภาวดีรังสิตไปนิดนึง เดี๋ยวจะรถติดนี่นะ
ค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง